ตอนที่หนึ่ง จดหมายปริศนา วริศราเพิ่งย้ายเข้ามาอยู่ในอพาร์ตเมนต์ใหม่ ได้ไม่ถึงหนึ่งสัปดาห์อากาศช่วงค่ำค่อนข้างเย็น เธอกำลังนั่งจัดข้าวของในห้องอย่างใจเย็นแต่แล้วเสียงกริ่งหน้าห้องก็ดังขึ้น ใครกัน เธอพึมพำก่อนเดินไปเปิดประตู หน้าห้องไม่มีใครอยู่มีเพียงซองจดหมายเก่าๆสีน้ำตาลที่ถูกวางทิ้งไว้หน้าประตูกระดาษของมันเหลืองซีด เหมือนผ่านกาลเวลามายาวนาน ไม่มีชื่อผู้ส่งมีเพียงชื่อของเธอเขียนไว้บนหน้าซองอย่างบรรจง ถึง วริศรา เธอหยิบจดหมายขึ้นมาพลิกดูด้านหลัง ไม่มีตราประทับไม่มีสแตมป์ไม่มีอะไรเลยนอกจากความเงียบสงัดรอบตัว ความรู้สึกประหลาดแผ่ซ่านไปทั่วร่างมือของเธอเย็นเฉียบ โดยไม่รู้ตัวทว่าความอยากรู้มีมากกว่าเธอจึงค่อยๆแกะซองออก ในนั้นมีกระดาษแผ่นหนึ่งตัวอักษรซีดจางเหมือนถูกเขียนมานานแล้ว เธอต้องฟังฉัน อย่าปล่อยให้ฉันหายไป ได้โปรด ไม่มีชื่อไม่มีคำอธิบาย ไม่มีรายละเอียดใดๆ นอกจากประโยคสั้นๆที่ชวนขนลุก วริศราหายใจไม่ทั่วท้องเธอมองไปรอบๆห้องเหมือนจะรู้สึกว่ามีใครบางคนกำลังจ้องมองเธออยู่ แล้วไฟกระพริบติดๆดับๆ ชั่วขณะหนึ่งก่อนจะกลับมาเป็นปกติ เสียงลมหายใจของเธอเริ่มหนักขึ้นโดยไม่รู้ตัว จดหมายนี้คืออะไรกันแน่ แล้วใครเป็นคนส่งมา ตอนที่สอง เสียงจากอดีต หลังจากอ่านจดหมายวริศราเริ่มรู้สึกอึดอัดกับบรรยากาศในห้องอพาร์ตเมนต์ของเธอเงียบเกินไปเงียบ จนได้ยินเสียงหัวใจตัวเองเต้น เธอพยายามบอกตัวเองว่ามันอาจเป็นแค่เรื่องล้อเล่นหรือใครสักคนส่งผิด แต่ลึกๆแล้วเธอรู้สึกว่ามันไม่ใช่เรื่องธรรมดา คืนนั้น เวลาตีสองวริศราสะดุ้งตื่นเพราะเสียงบางอย่างเคาะหน้าต่าง ก็ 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 เธอค่อยๆลุกจากเตียงเดินไปที่หน้าต่างแล้วดึงผ้าม่านออก ด้านนอกมีเพียงความมืดมิดและเงาของต้นไม้ที่สั่นไหวตามแรงลม แต่ไม่มีใครอยู่ตรงนั้น เธอถอนหายใจพลางคิดว่าอาจเป็นแค่จินตนาการของตัวเอง แต่ทันทีที่เธอหันหลังกลับ เสียงกระซิบเบาๆดังขึ้นจากด้านหลัง อย่าปล่อยให้ฉันหายไป ร่างของเธอแข็งทื่อไปชั่วขณะหัวใจเต้นแรงจนแทบหลุดออกจากอกเธอหันกลับไปมองอีกครั้ง แต่ไม่มีใครอยู่ที่หน้าต่าง เธอพยายามรวบรวมสติก่อนจะก้มลงไปหยิบซองจดหมายขึ้นมาดูอีกครั้ง คราวนี้เธอสังเกตเห็นบางอย่างที่เธอพลาดไปก่อนหน้านี้ ที่มุมซองจดหมายมีลายมือเล็กๆจางๆเขียนว่า บ้านร้างหมายเลข สองร้อยสามสิบเก้า วริศราไม่เคยได้ยินชื่อนี้มาก่อนแต่เมื่อเธอลองค้นหาในอินเทอร์เน็ตความรู้สึกขนลุกก็แล่นว่าไปทั่วร่าง บ้านร้างหมายเลข สองร้อยสามสิบเก้า คือสถานที่ที่เคยเกิดคดีฆาตกรรมเมื่อ สามสิบ ปีก่อน และคดีนั้น ยังไม่ถูกคลี่คลาย ตอนที่สาม บ้านร้างกลางป่า วริศราลังเลอยู่นานว่าจะไปตาหาบ้านร้างหมายเลข สองร้อยสามสิบเก้า หรือไม่แต่ความสงสัยเริ่มกัดกินจิตใจของเธอเธอรู้ดีว่าหากไม่ไปเธอคงไม่มีวันได้คำตอบเกี่ยวกับจดหมายปริศนานั้น เช้าวันรุ่งขึ้นเธอขับรถออกไปยังพื้นที่ที่ระบุไว้ในข้อมูลบ้านร้างหมายเลข สองร้อยสามสิบเก้า ตั้งอยู่บริเวณชานเมืองลึกเข้าไปในป่ารกชัฏราวกับถูกซ่อนจากสายตาผู้คน เมื่อเธอไปถึงสิ่งแรกที่เห็นคือประตูไม้เก่าผุพังที่มีเถาวัลย์พันเกี่ยวด้านในเป็นตัวบ้านสองชั้นที่ดูเหมือนจะถูกทิ้งร้างมานานหน้าต่างแตกกระจายผนังขึ้นราดำกลิ่นอับโชยมาแตะจมูก เธอก้าวเท้าเข้าไปช้าๆแต่ก่อนที่เธอจะเดินถึงประตู อย่าเข้าไป เสียงแหบพร่าของหญิงชราคนหนึ่งดังขึ้นจากข้างหลังวริศราหันขวับไปมองพบกับหญิงชราร่างผอมผมสีขาวยุ่งเหยิงในตาของเธอเต็มไปด้วยความหวาดกลัว ที่นี่ไม่ใช่ที่ของเธอออกไปซะหญิงชรากล่าวเสียงเข้ม วริศรากลืนน้ำลายลงคอคุณรู้เรื่องจดหมายไหม ดวงตาของหญิงชราสั่นไหวอย่างเห็นได้ชัดก่อนเธอจะเอ่ยขึ้นช้า ฮ่าฮ่า เธอได้รับมันแล้วสินะ จดหมายนั่น วริศราขนลุกซู่คำพูดของหญิงชราทำให้เธอมั่นใจว่าจดหมายนั้นไม่ใช่เรื่องบังเอิญ ฉันต้องรู้ความจริงวริศรากล่าวหนักแน่น หญิงชราเงียบไปครู่หนึ่งก่อนจะพูดด้วยน้ำเสียงสั่นเครือ อย่าเปิดมันอีก ไม่ว่าจดหมายฉบับต่อไปจะมาเมื่อไหร่อย่าอ่านมันเด็ดขาด วริศราขมวดคิ้วเธอกำลังจะถามต่อแต่ทันใดนั้นลมแรงก็พัดผ่านอย่างกระทันหันทำให้ประตูบ้านร้างเปิดออกเองพร้อมเสียงเอียดอาดดังลั่น และในเงามืดของตัวบ้าน เธอเห็นเงาของใครบางคนยืนอยู่ตรงบันได จ้องมองมาทางเธอ หัวใจของเธอเต้นแรงอย่างบ้าคลั่งเธอรีบหันกลับไปทางหญิงชราแต่หญิงชราคนนั้น หายไปแล้ว เสียงกระซิบเบาๆดังแว่วมาในสายลม ช่วยฉันด้วย ตอนที่สี่ จดหมายฉบับที่สอง ลมพัดแรงจนประตูบ้านร้างกระแทกเข้ากับผนังเสียงดังก้องไปทั่วบริเวณวริศรายืนนิ่งรู้สึกถึงความเย็นยะเยือกที่แผ่ซ่านไปทั่วร่าง ดวงตาของเธอจ้องไปยังเงาดำที่ยืนอยู่ตรงบันไดมันไม่มีหน้าไม่มีรูปร่างชัดเจนร่างของมันเหมือนเงาที่บิดเบี้ยวแต่เธอรู้แน่ชัดว่ามันกำลังจ้องมองเธออยู่ ช่วยฉันด้วย เสียงกระซิบดังขึ้นอีกครั้งคราวนี้มันดังมาจากรอบตัวเธอราวกับมีใครหลายคนกำลังพูดพร้อมกัน เธอหันกลับไปมองรอบๆไม่มีใครอยู่ตรงนั้นแต่เงาบนพื้นของเธอ มันขยับเอง หัวใจของวริศราเต้นกระหน่ำเธอพยายามบังคับขาของตัวเองให้ก้าวถอยหลังแต่ร่างกายกลับแข็งทื่อ ออกไปซะ เสียงใหม่ดังขึ้นคราวนี้เป็นเสียงแหบแห้งที่ฟังดูเกรี้ยวกราด จู่ๆประตูบ้านร้างก็ปิดลงเองราวกับมีแรงกระแทกมหาศาลวริศราตกใจจนสะดุ้งเธอรีบหมุนตัวกลับไปจะวิ่งออกจากที่นี่แต่แล้วก็พบว่า ที่หน้าประตูมีซองจดหมายอีกฉบับหนึ่งวางอยู่บนพื้น มันเป็นซองเดียวกับที่เธอได้รับเมื่อวาน มือของเธอสั่นเล็กน้อยแต่เธอก้มลงไปหยิบมันขึ้นมาคราวนี้ไม่มีชื่อเธอไม่มีที่อยู่มีเพียงลายมือหวัดๆที่เขียนไว้ด้านหลังซอง ถ้าเปิดอ่าน เธอจะไม่มีวันหันหลังกลับได้อีก เสียงลมหายใจของเธอเริ่มขาดห่วงเธอควรหนีออกไปจากที่นี่แต่ราวกับมีบางอย่างบังคับให้เธอเปิดมันออก มือของเธอค่อยๆแกะซองจดหมายออกทันทีที่กระดาษหลุดจากซอง เสียงกรีดร้องดังสนั่นไปทั่วบ้านร้าง เสียงนั้นไม่ได้มาจากเธอแต่มันดังก้องไปทั่วบ้านราวกับมีคนจำนวนมากกำลังถูกทรมาน ไฟในบ้านร้างกระพริบติดติดดับดับเงาบิดเบี้ยวที่บันไดเริ่มเคลื่อนตัวเข้ามาใกล้เสียงฝีเท้าหนักๆดังขึ้นจากทุกทิศทาง วริศรารีบก้มลงมองกระดาษในมือข้อความในจดหมายเขียนด้วยตัวอักษรสีแดงคล้ายเลือด เธอจะต้องช่วยฉันไม่งั้นเธอจะเป็นรายต่อไป ทันใดนั้นเอง มือที่เย็นเฉียบโผล่ออกมาจากเงาของเธอเอง มันกระชากข้อเท้าของเธออย่างแรงจนเธอล้มลงกับพื้น วริศรากรีดร้องดิ้นรนพยายามถอยหนีแต่มือเหล่านั้นเริ่มเพิ่มขึ้นพวกมันดึงร่างของเธอเข้าไปในเงามืดของบ้านร้าง เงาดำที่ไร้ใบหน้าเคลื่อนตัวเข้ามาใกล้เธอมากขึ้นเรื่อยๆก่อนที่มันจะกระซิบด้วยเสียงเย็นยะเยือก ตอนนี้เธอเป็นของพวกเราแล้ว ตอนที่ห้าคืนสู่ความมืด เงามืดคืบคลานเข้ามาหาวริศรามือที่เย็นเฉียบยังคงกดรัดข้อเท้าของเธอแน่นขึ้นร่างของเธอถูกลากเข้าหาความมืดที่อยู่ภายในบ้านร้าง ปล่อยฉัน ปล่อยฉันเดี๋ยวนี้ เธอกรีดร้องสุดเสียงดิ้นรนสุดแรงแต่ยิ่งเธอขยับเงาดำพวกนั้นกลับยิ่งรัดแน่นขึ้นมันเลื้อยขึ้นมาตามขาเหมือนหมอกหนาทึบที่มีชีวิต ไฟในบ้านกระพริบติดติดดับดับอย่างบ้าคลั่งเสียงกรีดร้องของใครบางคนยังคงดังสะท้อนไปทั่วบ้าน เธอตัดสินใจทำสิ่งเดียวที่เธอคิดออก เธอคว้ากระดาษจดหมายแล้วฉีกมันเป็นชิ้น ฮ่าฮ่า เงาดำกรีดร้องเสียงโหยหวนทันทีมันปล่อยเธออย่างฉับพลันร่างของเธอล้มกระแทกพื้นก่อนจะรีบถอยหลังอย่างตื่นตระหนก แต่เงาดำนั้นยังไม่หายไปมันบิดตัวไปมาราวกับกำลังทุรนทุรายทันใดนั้น เสียงกระซิบเย็นเยียบดังขึ้นข้างหูของเธอ แค่ฉีกจดหมายมันไม่จบง่ายๆหรอก เธอสะดุ้งเฮือกรีบหันไปดูข้างหลัง แต่ไม่มีใครอยู่ตรงนั้น หัวใจของเธอเต้นแรงเธอรีบลุกขึ้นแล้ววิ่งไปที่ประตูบ้าน แต่พอเธอพยายามเปิด มันล็อกเอง ปัง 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 เสียงเคาะประตูดังขึ้นจากด้านในบ้าน มันดังอยู่ข้างหลังเธอ เธอค่อยๆหันกลับไปและเห็นสิ่งที่ทำให้เธอแทบหยุดหายใจ เงาดำที่เคยไร้หน้า ตอนนี้มันมีใบหน้าแล้ว เป็นใบหน้าของเธอเอง ดวงตาของมันเบิกกว้างปากฉีกยิ้มผิดธรรมชาติก่อนที่มันจะพูดด้วยเสียงเดียวกับเธอ เธอหนีไม่พ้นหรอก ไฟทั้งหมดดับลงทันทีความมืดกลืนกินทุกสิ่งเสียงหัวเราะเย้ยหยันดังสะท้อนไปทั่วบ้าน แล้วเธอก็ได้ยินเสียงกระซิบสุดท้าย เตรียมรับจดหมายฉบับต่อไปได้เลย